เปิดตัวอีกหนึ่งสปอร์ตซีดานไฟฟ้า 100% วิ่งโคตรไกล 870 กิโลเมตรต่อการชาร์จไฟเต็มหนึ่งครั้ง กับค่าตัวเพียง 1 ล้านบาทนิดๆเท่านั้น สำหรับรถยนต์ไฟฟ้านั้นปัจจุบันปัจจัยหลักที่หลายคนมองเป็นอันดับแรกๆ นั่นก็คือระยะทางการวิ่งต่อการชาร์จไฟเต็มหนึ่งครั้ง ว่าตัวรถนั้นสามารถทำได้ไกลมากแค่ไหน โดยหนึ่งในค่ายยานยนต์ที่มีรถยนต์ไฟฟ้าที่สามารถเดินทางได้ไกลที่สุด ด้วยระยะทางการวิ่งมากกว่า 1,000 กิโลเมตรต่อการชาร์จไฟเต็มหนึ่งครั้ง นั่นก็คือ zeekr โดยเป็นหนึ่งในซับแบรนด์ของ Geely Automobile และหลังจากที่ทางค่ายได้เปิดตัว zeekr 001 ที่มีระยะทางการวิ่งมากกว่า 1,000 กิโลเมตรต่อชาร์จไปแล้ว ล่าสุดเมื่อวันที่ 17 พฤศจิกายน 2023 ที่ผ่านมา ในงานกวางโจวออโต้โชว์ zeekr ได้เผยโฉมรถยนต์ไฟฟ้าสปอร์ตซีดานรุ่นใหม่ล่าสุด อย่าง zeekr 007 อย่างเป็นทางการ ก่อนการส่งมอบนั้นจะเริ่มขึ้นในเดือนมกราคมปี 2024 ด้วยการถูกวางตำแหน่งไว้ให้เป็นซีดานไฟฟ้าระดับตัวท็อป ตัวรถจึงอัดแน่นไปด้วยความน่าสนใจหลายอย่าง ซึ่งจะมีอะไรบ้าง วันนี้เราจะพาไปชมกัน สำหรับภายนอกของรถนั้นมาพร้อมกับความโดดเด่นหลายจุด เริ่มต้นจากด้านหน้าที่มาพร้อมกับม่านจอแสดงผลแบบ Interactive zeekr Stargate โดยเป็นหน้าจอแสดงผลขนาดใหญ่ 90 นิ้ว พาดยาวตลอดแนวส่วนหน้าของรถ ซึ่งประกอบไปด้วยจุดกำเนิดแสง 7,296 จุด ให้มุมมองรับภาพ 310 องศา ประมวลผลด้วยชิปควบคุมการแสดงผล LED ขนาด 24 บิต Refresh Rate 30 ภาพต่อวินาที และให้ความสว่างสูงสุดที่ 10,000 นิต นอกจากนั้นตัวจอดังกล่าวนั้นยังมาพร้อมกับฟังก์ชัน Magic Brush ที่สามารถแสดงผลข้อมูลจากการวาดหน้าจอภายในของผู้ขับขี่ได้อีกด้วย สำหรับไฟหน้าของรถนั้นมาพร้อมกับเทคโนโลยี Intelligent Matrix LED ที่สามารถส่องได้ไกลสูงสุด 189 เมตร พร้อมกับระบบปรับไฟสูงอัตโนมัติ รวมไปถึงระบบส่องไฟเฉพาะโซนอัจฉริยะ ป้องกันการรบกวนจากไฟหน้าแก่เพื่อนร่วมทางได้อย่างมีประสิทธิภาพ จากนั้นขยับมาด้านข้างจะเห็นถึงความเรียบง่ายของตัวรถมากขึ้น โดย Door Handle หรือมือจับประตูนั้นถูกตัดออกไป เปลี่ยนมาใช้เป็นปุ่มกดที่ถูกซ่อนไว้ตำแหน่งเสา B และเสา C อย่างแนบเนียน ส่วนช่วงล่างของรถนั้นมาพร้อมกับล้อแม็กขนาด 19 นิ้ว หุ้มด้วยยาง 245 45 R19 และล้อ 20 นิ้วที่หุ้มด้วยยางขนาด 255 40 R20 กระจกมองข้างของรถนั้นเป็นแบบปรับไฟฟ้า frameless ไร้กรอบ ส่วนท้ายของรถนั้นมาพร้อมกับไฟท้าย Streaming Tail Light พาดยาวตลอดแนว พร้อมกับลูกเล่น Light Reflection หรือการสะท้อนของไฟ จากพื้นผิวที่เป็นลวดลายออกแบบมาเป็นพิเศษ ช่วยให้การแสดงผลของไฟท้ายดูมีความพิเศษ และแตกต่างไปจากรถยนต์ทั่วๆไป และลูกเล่นการออกแบบทั้งหมดทั้งมวลที่เราได้กล่าวมาข้างต้นนั้น ถูกรังสรรค์ขึ้นโดยสเตฟานเซียราฟ ซึ่งเป็นนักออกแบบยานยนต์ตั้งแต่ที่เขาเป็นนักศึกษาฝึกงาน และเป็นคนที่ออกแบบรถยนต์ให้กับ Audi มาแล้วหลายรุ่นตั้งแต่ปี 1990 สำหรับ Zeekr 007 นั้นถูกสร้างขึ้นบนแพลตฟอร์ม PMA 2 Plus ที่พัฒนาขึ้นโดย Geely และ Volvo รองรับสถาปัตยกรรมแบตเตอรี่ 800 โวลต์ ช่วยดึงประสิทธิภาพการใช้พลังงานจากแบตเตอรี่ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ทั้งด้านพลังงานในการขับเคลื่อน รวมไปถึงความเร็วในการรีชาร์จพลังงานของแบตเตอรี่ มิติตัวรถมาพร้อมกับความยาวตัวถัง 4,865 มิลลิเมตร กว้าง 1,900 มิลลิเมตร สูง 1,450 มิลลิเมตร ระยะฐานล้อของรถยาว 2,928 มิลลิเมตร ส่วนการตกแต่งภายในนั้นถูกออกแบบอย่างพิถีพิถัน เพื่อมอบประสบการณ์ที่ดีที่สุดสำหรับผู้ขับขี่และผู้โดยสาร โดยรวมภายในมาพร้อมกับสี two-tone ที่เป็นสีขาว Polar White และสีน้ำเงิน Midnight Blue โดยคู่สีดังกล่าวนั้นได้รับแรงบันดาลใจมาจากเครื่องลายครามจีนโบราณ โดยสีขาวแสดงถึงความบริสุทธิ์และความสมดุล ขณะที่สีน้ำเงินเข้ม Midnight Blue นั้นเป็นสัญลักษณ์ของสวรรค์และน้ำ สำหรับตำแหน่งคนขับนั้นมาพร้อมกับพวงมาลัยทรงวงรีมัลติฟังก์ชัน หลังพวงมาลัยเป็นหน้าจอแสดงผลการขับขี่ และหน้าจอ AR Head Up Display ขนาด 35.5 นิ้ว ขณะที่หน้าจอแดชบอร์ดสำหรับควบคุมส่วนกลางขนาด 15.05 นิ้วนั้น ติดตั้งกลางคอนโซลหน้า ประมวลผลด้วยชิป Snapdragon 8295 จาก Qualcomm ตำแหน่งคอนโซลกลางนั้นมาพร้อมกับแท่นชาร์จสมาร์ทโฟนแบบไร้สายให้ 2 ช่อง และช่องเก็บของแบบเปิดปิดได้ ส่วนด้านหลังคารถนั้นเป็นแบบกระจก Panoramic Glass Roof แบบ 2 ตอน โดยหลังคาส่วนที่ 2 นั้นลากยาวตั้งแต่ส่วนกลางไปจนถึงท้ายรถ ช่วยเพิ่มความโปร่งโล่งสำหรับผู้โดยสารตอนหลัง สร้างบรรยากาศในการขับขี่ด้วยไฟ Ambient Light 64 เฉดสี พร้อมสุนทรีทางดนตรีแบบเต็มอิ่ม ด้วยระบบเสียง 7.1.4 พร้อมกับลำโพง 21 ตัวรอบห้องโดยสาร ในส่วนด้านของขุมพลังขับเคลื่อนนั้น มอเตอร์ขับเคลื่อนของรถ ถูกผลิตโดยหนึ่งในบริษัทในเครือของ Geely โดยมี 2 ทางเลือกคือ รุ่นมอเตอร์เดี่ยว Standard ขับเคลื่อนล้อหลัง มาพร้อมกับพละกำลังสูงสุด 310 กิโลวัตต์ หรือประมาณ 415 แรงม้า ทำอัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 ได้ใน 5.4 วินาที ความเร็วสูงสุดทำได้ 210 กิโลเมตรต่อชั่วโมง สำหรับรุ่น Standard นั้นจะมาพร้อมกับชุดแบตเตอรี่ลิเธียมไอรอนฟอสเฟตที่ผลิตโดยบริษัทในเครือของ Geely เอง ให้ระยะเดินทางได้ไกลสูงสุด 688 กิโลเมตรต่อการชาร์จไฟเต็มหนึ่งครั้ง ตามมาตรฐาน CLTC ส่วนในรุ่น Long Range ขับเคลื่อนล้อหลังนั้น จะใช้แบตเตอรี่ลิเธียม NMC ที่ผลิตโดยบริษัท CATL ซึ่งจะให้ระยะเดินทางได้ไกลถึง 870 กิโลเมตรต่อการชาร์จไฟเต็มหนึ่งครั้งตามมาตรฐาน CLTC ขณะที่รุ่นขับเคลื่อน 4 ล้อ All Wheel Drive นั้น จะมาพร้อมกับมอเตอร์คู่ขนาด 475 กิโลวัตต์ หรือประมาณ 636 แรงม้า ทำอัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 ได้ใน 2.84 วินาที โดยในรุ่นท็อปสุดนั้น Zeekr ได้เคลมว่า รถยนต์ไฟฟ้ารุ่นดังกล่าวของค่ายนั้น มีอัตราเร่งที่ดีกว่ารถยนต์ไฟฟ้าของ Tesla ทุกรุ่น ไม่ว่าจะเป็นโมเดล 3 โมเดล Y โมเดล X รวมไปถึงโมเดล S ด้วย ส่วนการรีชาร์จพลังงานของรถนั้น ด้วยเทคโนโลยีแบตเตอรี่แบบ 800 โวลต์ ช่วยให้ Zeekr 007 สามารถชาร์จไฟจาก 10-80% โดยใช้เวลาเพียง 15 นาทีเท่านั้น ซึ่งจะให้ระยะเดินทางได้ประมาณ 610 กิโลเมตร ด้วยการชาร์จไฟเพียง 15 นาที ช่วยให้คุณมีเวลาเดินทางมากขึ้น ขณะที่เวลาในการรอชาร์จแบตเตอรี่นั้นน้อยลง ในส่วนของราคาจำหน่ายนั้น Zeekr 007 มาพร้อมกับราคา presale ที่ 229,900 หยวน หรือถ้าตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ 1,120,000 บาทสำหรับรุ่นเริ่มต้น โดยตัวรถนั้นจะเริ่มถูกส่งมอบได้ในเดือนมกราคมปี 2024 ในประเทศจีน ส่วนในตลาดเมืองไทยนั้นเราก็ต้องมาติดตามกันต่อว่า Geely มีแผนจะเข้าทำตลาดในไทยเมื่อไหร่ เพื่อนๆล่ะครับ หลังจากที่ได้รู้จักกับเจ้า Zeekr 007 ทั้งภาพรวมการออกแบบ เทคโนโลยีของรถ รวมไปถึงสเปคที่วิ่งได้ไกลถึง 870 กิโลเมตรต่อชาร์จ ช่วยให้ EV รุ่นนี้น่าสนใจหรือไม่หากเข้าทำตลาดในไทย คิดเห็นยังไง คอมเมนต์มาพูดคุยกันหน่อยนะครับ